สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่รัฐเขาค้อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอเมริกา อเมริกาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศนะฮะว่าที่นี่เขาเสียงดังมาก ที่นี่เขามีขายอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหลักๆอ่ะแน่นอนแล้วขายอาหารนะครับ นอกจากอาหารแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าพืชเศรษฐกิจที่นี่นะครับ ที่จะส่งเสริมเอ่อธุรกิจชุมชนของรัฐเขาค้อเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ หลักๆเลยครับแน่นอนครับ เรามีกุหลาบแล้วแหละฮะไม่รู้ว่าเป็นกุหลาบของทางสุพีหรือเปล่านะครับ แต่สิ่งที่โดดเด่นกว่ากุหลาบนะครับ ก็จะอยู่ข้างหลัง เราไปดูกันว่า ข้างหลังเนี่ยที่ว่ามันโดดเด่นเนี่ยมันโดดเด่นอะไรกันนะฮะเฮ้ยแวะดูกุหลาบก่อนนี่ กุหลาบนะฮะมะนาวนะฮะนี่เป็นพืชเศรษฐกิจของที่รัฐเขาค้อหรือเปล่านะครับไปดูกันโอ้โหนี่นี่เป็นไม้เศรษฐกิจอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เราอยากจะนำเสนอนะครับพืชเศรษฐกิจตรงนี้ <laughs> กำลังขึ้นช่อดอกเลยนะฮะนี่น่าจะเป็นพันธุ์หางกระรอกนะฮะหางกระรอกนี่คือลักษณะคือมันจะออกดอกเป็นช่อออกดอกเป็นพวงกุหลาบอ่าไม่ใช่กุหลาบกัญชาเนี่ยดูดูอื้อหือไม่รู้ฉีดยาป่ะเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะพวกนี้ต้องเลี้ยงแบบออร์แกนิกนะฮะนี่เลี้ยงแบบธรรมชาติมาก กัญชานี่มันเป็นไม้ล้มลุกนะครับ ความสูงของมันเนี่ย สองถึงสาม เมตรสบายเลย จะเลี้ยงกลางแจ้งหรือว่าจะเลี้ยงในโรงเรือนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวิถีชุมชนจริงๆนะครับ เราก็จะเลี้ยงกลางแจ้งนะครับ เพราะว่ามันก็จะปรับตัวได้ดีกับในทุกสภาพอากาศนะ แล้วก็ลักษณะของช่อดอกเนี่ย พวกนี้ก็เอาไปทำน้ำมันกัญชานะครับ เป็นทางการแพทย์หรือว่าเราจะใช้นันทนาการก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็คือต้องเป็น สิบแปด นะ ยี่สิบ บวกด้วยซ้ำไปนะครับ คลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น ยี่สิบ บวกนะครับ ของผมไม่ได้ไม่ได้ใช้อย่างที่บอกแหละ เราพามาดูบรรยากาศแนะนำกันนะครับว่าที่รัฐเขาค้อเนี่ยเขาเป็นพืชเศรษฐกิจไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันมีทั้งกัญชงแล้วก็กัญชา กัญชงเนี่ยเขาจะใช้ทั้งหมดเลย ตั้งแต่ตั้งแต่รากครับยันยอดเลย เขาจะใช้ทุกส่วนเลยเพื่อไปทำยานะครับ จริงๆตัวน้ำมันกัญชาเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมหลายๆอย่างนะ เดี๋ยวเก็บ teaser กันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ว่าให้ดูก่อนว่าลักษณะช่อดอกของพันธุ์หางกระรอกนะครับ คาดว่าน่าจะใช่ โอเคหอมมากนะครับหอมมาก ได้กลิ่นนะเฮ้ยนี่สีม่วงเหรออืมสีม่วงนะความสูงนี่ก็ร้อยห้าสิบนะพอมันพอมันหมดดอกแล้วมันก็จะนั่นป่ะพี่บอย
รอรอบใหม่ฮะอืม
ไม่ใช่ป่ะมันเป็นพืชล้มลุก มันไม่เหมือนกุหลาบนะกุหลาบมันจะแบบอายุมันจะเยอะกว่า แต่ว่าตัวกัญชามันก็เลี้ยงง่ายครับ อย่างที่บอกว่าอยู่ได้ทุกสภาพอากาศนะครับเพิ่งเคยเห็นแบบว่าที่มันเป็นช่อนะเขาบอกใบมันเอาไปต้มไก่อร่อยมากนะส่วนตัวยังไม่เคยลองนะฮะอย่างที่บอกเลยผมชอบศึกษามากกว่านะครับแต่ว่ามีความรู้ไว้เนาะเราก็ดูแบบหลายๆอย่างนะเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับที่นิยมมากในรัฐเขาค้อของจริงๆรัฐอื่นก็มีแหละ <laughs> ยังไง อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากได้ความรู้ดีๆนะครับก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงคลิปดีๆให้ดูอีกนะครับผมสวัสดีครับ